ยำวุ้นเส้นจ้า วัตถุดิบก็มีขึ้นช่าย หอมชีจ้า ติดตามด้วยพริกแดงจินดาซอยเสร็จเรียบร้อยจะแดงใจวายเป็นตาแสบพี่น้องจ้า แล้วก็มี หอมแดงซอยเนาะจ้า ติดตามด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็บักนาวค่ะ แช่วุ้นเส้นแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเอาเส้นใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเทคนิคบ่บ่ให้เส้นอืดเส้นให้นุ่มดีก็คือพอมันเดือดใสแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ปรุงลงเลยพี่น้องจ๋าบาดนี้เราก็มาปรุงพี่น้องใส่น้ำกระเทียมดองลงไปแล้วก็น้ำปลาตามโดยน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเนาะจ้ะ ชูรส บีบบักนาวให้มันจวดจาดลงไปไผมักรสชาติใดกับปรุงเอาเองเนาะค่ะพี่น้อง อ่ายายใส่น้ำตาลทรายลงไปเพิ่มนิดนึงเนาะค่ะ แล้วก็ตามโดยพริกป่น ใส่ลงไปหลายๆกระบวยมักเปรี้ยวมักหวานมักเผ็ดกับปรุงเอาเองเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็มา ซีมรสชาติว่าเป็นจังใดขาดความนัวเติมน้ำ อ่าน้ำปลาร้าเนาะจ้ะคนโคเล่โคเล่แล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่ลงไปเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักย่างอ่างหญ้าที่เราเตรียมไว้แหละพี่น้องใส่ลงไปเลยเพื่อเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติบางทีเรา อื้อหือบาดนี้ก็ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกแล้วก็หมูย่อลงไปพี่น้องพุ่นน่ะโอ้โหคนโคเล่โคเล่พี่น้อง มาเป็นตาแซ่บแท้เนาะสาวกศิลป์ทั้งหลายมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ๋าพุ่นเอาขึ้นมาให้ไกลๆให้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องมาเป็นตาแซ่บแท้เนาะ ตักใส่จานพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะผักก็มีใบโหระพาเนาะค่ะแล้วก็ ผักชีหอมค่ะแตงกวาบักถั่วกระเจี๊ยบหมากผักไส้แล้วกับผักสลัดแก้วพี่น้องมาเด้อจะมากินยำวุ้นเส้นแซ่บๆจ้า สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้มีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ยำวุ้นเส้นทะเลวะซ่าพี่น้องจ๋ามามามาบ่เว้าหลายยายห่างจวดจาดจวดจาดค่ะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นทะเลวสันผล กุ้งก็ตกบักง่ายสดๆพี่น้องเอากุ้งก่อนเลยดอง อืม กุ้งหวานจวงจวงสตอจ้ะ อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มขนาดพี่น้อง อืม หมูยอปลาหมึก อืม มะระ อืม กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้อง อืม กระเจี๊ยบจ้ะ อืม พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะแซ่บหลาย ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจถ้ากินผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ